สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดู Bitcoin เช่นเคยนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วเนาะที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่า Bitcoin นะครับมีสัญญาณอันตรายขึ้นมานะครับหลังจากที่มันเกิดการตกมาอย่างหนักนะครับคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า Bitcoin นะครับไม่ทำท่าทีเหมือนในอดีตแล้วนะครับเหตุผลแรกนะครับเรามาดูกันที่ RSI กันถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูที่ปี 2015 นะครับเส้นสีฟ้านี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ RSI ขึ้นมากระทบเส้นสีขาวในช่วงบริเวณกรอบสีขาวพอมันสามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยส่วนมากช่วงเวลานี้นะครับจะกลายเป็นตลาด bull run ในปี 2015 เนี่ยนะครับเราสามารถทะลุขึ้นไปได้เลยเนาะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ยืนเหนือเส้นสีเหลืองตรงนี้ด้วยทำให้เกิดกลายเป็น trend bull run ของจริงนะครับทีนี้เนี่ยพอมาดูปี 2018 นะครับขึ้นไปโดยไม่ได้ทำ double bottom เนาะแล้วก็ทะลุเส้นสีขาวขึ้นไปเลยถูกไหมครับแล้วกลับลงมาเส้นสีขาวรับรอบนึงนะครับขึ้นไปใหม่ตกลงมา รับอยู่ในช่วงเส้นสีขาวนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นนะครับทีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับต้องบอกว่ารอบปี 2015 เนี่ยนะครับขึ้นไปเลยถูกไหมครับ กลับลงมากระทบกลายเป็นเส้นรับนะครับแล้วขึ้นไปเป็นขาขึ้นนะครับรอบ2เนี่ยนะครับปี 2018 มีการตกลงมาทะลุลงมาปุ๊บขึ้นเลยขึ้นไปนะครับกลับลงมารับในช่วงบริเวณเส้นสีขาวนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปแต่รอบนี้นะครับถ้าเรามาดูกันดีๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเรามีการทะลุเส้นสีขาวลงมาแล้วสิ่งที่แปลกก็คือมีการทะลุเส้นสีเหลืองลงมาด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเรายืนขึ้นมาเหนือแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังกลับขึ้นมาชนเส้นสีขาวนะครับในกรอบช่วงบริเวณนี้ซึ่งเป็นช่วงตัดสินนะครับว่ามันจะกลายเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนั่นเองนะครับหรือจะเป็นเส้นสีเหลืองข้างบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่าเราพยายามขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีเหลืองแล้วผ่านไปไม่ได้เนาะถ้าในกรณีอย่างแย่นะครับ RSI เนี่ยจะกลับลงมากระทบเส้นสีเหลืองอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามาถามผมนะครับในกรณีที่แย่ที่สุดเลยนะคือ Bitcoin เนี่ยจะตกไปได้ราคาถึงเท่าไหร่ผมบอกได้เลยว่าเราสามารถตกไปได้ถึง 17,600 นะครับอันนี้คือในกรณีที่แย่มากๆนะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าแย่เนาะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่2เส้นนี้เนี่ยเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับมีการตัดกันขึ้นคือเส้นสีแดงขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวตรงนั้นเนี่ยเป็นการบอกแล้วนะว่าตลาด bull run ได้เริ่มขึ้นแล้วถามว่าช่วงปี 2015 เนี่ยเป็นตลาด bull run เริ่มไหมพอมันตัดกันขึ้นปุ๊บกลายเป็นตลาด bull run ถูกไหมครับปี 2019 ตัดกันขึ้นปุ๊บกลายเป็นตลาด bull run นะครับปี 2023 ตัดกันขึ้นเนี่ยถ้ามาถามส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตลาด bull run ไหมผมบอกตามตรงนะว่าผมยังคิดว่าเป็นตลาด bull run เพียงแต่ผมอยากย้ำไว้อย่างหนึ่งว่าในตลาด bull run นะครับมันสามารถทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบปี 2015 คือตัดขึ้นปุ๊บไม่มีการกลับลงมาอยู่ใต้เส้นสีแดงเห็นไหมครับราคาไม่มีช่วงไหนเลยที่ปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับคือราคากลับลงมาปิดใต้เส้นสีแดงคือเป็นแบบปี 2019 นั่นเองนะครับพอปิดใต้เส้นสีแดงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันเป็นการบ่งบอกแล้วนะครับว่า แรงซื้อเริ่มถดถอยแล้วนะ คืออาจจะส่งผลให้มีการกลับลงมา test ที่เส้นสีเขียวอีกรอบหนึ่งแบบปี 2019 ปี 2020 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมามองโดยรวมแล้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ bull run ไหม มันคือ bull run นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่การกลับลงมา test เส้นสีเขียว แล้วก็วิ่งขึ้นไปอยู่ดีนะครับ ถามว่าราคาแถวเนี้ยเก็บได้ไหม ถ้าคุณจะเก็บไปเป็นหลักปีนะครับ ผมต้องบอกว่ามันเก็บได้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบเล่นระยะสั้น ถามว่ามีโอกาสที่จะตกลงมา test ที่เส้นสีเขียวตรงนี้ไหม ผมต้องบอกว่ามีนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับ ต่ำกว่าเส้นสีแดง มันจะชอบกลับลงมา test ที่เส้นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมย้ำให้ฟังนะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นไปอีกรอบนึงไหม แต่มันอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะกลับลงมา test เส้นสีเขียวแบบนี้ได้นะครับ ถามว่ามันสามารถกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม บอกเลยนะว่ามันสามารถกลับขึ้นไปได้นะ พอถ้าเกิดเพื่อนๆมาสังเกตดูนะครับ พอมันปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันไม่ได้จะร่วงลงมาเลยทันทีเนาะ มันใช้เวลาอีก 161 วันนะครับ กว่าจะร่วงลงมาชนเส้นสีเขียว ก็ทั้งหมดนะครับ ตามที่ผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะตกลงมานะครับ ภายในช่วงระยะเวลาเหล่านี้ก็ให้เพื่อนๆดูให้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนคนที่มองระยะสั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า pattern ของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือน Dead Cat Bounce นะครับ คือเป็นการตกลงมาใช่ไหมครับ เด้งกลับขึ้นมาไม่ทะลุ 50%แล้วก็ร่วงกลับลงไปนะครับ แล้วทำจุดที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ตามรูปนี้เลยเนาะ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ได้ให้เพื่อนๆในห้องซิกนะครับ เล่น S ไปนะครับ ตรงเส้นนี้เลยนะครับ 50%เนาะ โอเคครับ ทีนี้ผมขอสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับ ถามว่าตอนนี้เนี่ยผมยังมอง Bitcoin เป็นขาขึ้นไหม ผมต้องบอกตามตรงนะ ผมมองว่ามันเป็นขาขึ้นนะ เพียงแต่การที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ย แต่ละรอบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้จะทำเหมือนกัน 100%นะครับ รอบปี 2015 เลยขึ้นมาได้ทะลุขึ้นไปเลย พุ่งเป็นจรวดเลยใช่ไหมครับ รอบปี 2019 เลยทะลุขึ้นมาได้ มีการกลับลงไปเก็บ double bottom แล้วค่อยขึ้นไป รอบปีนี้นะครับ อาจจะเป็นการทำ double bottom ก่อน เลยขึ้นมา แล้วกลับลงไปอีกรอบ แล้วค่อยขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ละปีมักจะไม่เหมือนกัน 100%นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมองที่ระยะยาวนะครับ จุดหมายเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ายังไงผมก็ยังคิดว่าเป็น bull run นะ ถึงมันจะอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองชั่งใจดูนะ ส่วนใครที่ไม่มั่นใจนะครับ อยากลองเข้ามาดูว่าผมคิดยังไงนะครับ ก็สามารถสมัครเข้าห้องซิกได้นะครับ add ไลน์ @cryptopop ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ ผมขอแนะนำ Exchange ที่ผมใช้เล่นละกันนะครับ Exchange OKX นะครับ ได้มาเป็น partner กับผมนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สมัครบัญชี OKX ผ่านผมนะครับ ก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ ตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น future นะครับ หรือว่า spot นะครับ ตลอดชีวิตแล้วก็จะได้ลุ้นกิจกรรมมากมายที่มาในอนาคตด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครผ่านผมนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying.
Could be us. This could be us. So back to what I was saying. Could be us.